สบายดีพี่น้อง สวัสดีครับ ดึกดึกดื่นดื่นสามทุ่มกว่าแล้วก็บ่ยอมรับยอมนอน มาเฮ็ดเป็ดสู่กันกินพี่น้อง เมนูเป็ดคือเก่าละบ้านเฮาบ่ไก่กับเป็ดบ่เป็ดกับง่วยพ่อเป็นนี่ล่ะโอ้น้องไส้
สิปิ้งเป็ดหมูสิมาเล่นน้ำปิ้งเป็ดพี่น้อง
เออ
อืม
น้องไส้สุดหล่อ
หมูเอาเป็ดมาปิ้ง มาให้ปิ้ง
น้อง
แต่ว่าสินอนแล้วว่าโทรมาว่าเออเป็ดมาให้มึงปิ้ง
ครับ สวัสดีครับเบ้านาเดชน์ครับ
ครับสบายดี
<laughs> พี่น้องกำลังเฮ็ดเป็ดอยู่พี่น้องมื้อนี้เป็ดเด้อบ่แม่นห่านเนาะเดชเนาะ
อืม
ไงเลยพี่น้อง อืม หวานลุงเปิ้นไป หวาน
สบายดี
<laughs> ลุงไปพี่น้องเลยอันลุงอันนี้เจ้าซื้อบ่หรือผู้ใดซื้ออันนี้นะ
จังเลย
มันมันอันเท่าไหร่คือดีแท้
ของนางลิงของนางลิง
ของเออของพ่อหน่อยเย็น
โอ้
ไม่มี
ไม่มีแค่มันดีอย่างเงี้ยเดี๋ยวก่อนไปอยู่ไทยก็จะไปตามล่าหาแบบนี้
ไปอึดเถือ
ไว้จักอัน
น้องหลายอยู่ในห้องร้าน
มันสะดวกสบายเวลาปิ้งย่าง ทางคนกำลังหั่นเชือดพี่น้องไงเอาพี่น้อง นั่งมินเพื่อนเซียวเพิ่นมาแล้วพี่น้อง
เด้อเดี๋ยว
สบายดีเด้อเจ้า
มาปิ้งเป็ดกิน
สบายดีเด้อ
เออ
สบายดีมาทุกคน
ตั้งแต่ไปเที่ยวอันดอกไม้น้ำกันกับหัวก็เห็นแล้วพี่น้อง
ว่านาจิมาหลายมือเลยมันก็จักได้เมื่อคืนนี่ก็ว่ากูก็เช็ดรถอิตามนให้ก็จะแท้ใช่ก็จำเป็นแล้วว่าอยู่ซองไม่ลูกย่างก็ย่างมันนี่โคตรอยู่
เออ เออ
กูส่งเสียงไปแล้วกูสิเทศมึงอยู่ส่งไปทางโทรศัพท์
เออเมื่อนี้ก็ได้เอา ให้เพิ่นคุยกันก่อนพี่น้องเดี๋ยวเราจังกินปิ้งเป็ดกัน
หมอมัน
ของพี่น้อง อาจจะเบิ่งเดียงจึงครึ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ให้เราซอยแล้วก้อนจะได้เคียง
เอ้ยบ่มีเก้าอี้นั่งกันบ่ครับนะ บ่เฮ็ดคือแต่
รถพูด
อืม
นั่งว่าก็นั่งมีนี่เป็นหมู่กันเป็นโอ้เป็นบ้านเดียวกันนํอีกเนาะ
ใครต้องปูด
ใช่
เห็นกันมาแต่น้อยเท่าใหญ่เลยเนาะ
แป๊ด อืมแป๊ดนะสิ
บ่บ่แม่นว่าเป็นหมู่กันตอนสาวแม่นบ่
แป๊ด บอกแล
มาแต่เด็กน้อยเล้ย
วเป็นหมูกันตั้งแต่น้อยๆหมดแล
เอ้
ว
ใหญ่น้ำกันเฮียนน้ำกัน
อ เออแล้วความผูกพันมันก็หลายเด้เนาะหมู่แบบว่าหมู่มาแต่น้อยๆ
แต่
แม่
นำกันเลย
น้อยๆหมดแล้วเนาะ
อันบ่
หากระปูเลยนะเฮ้ยเสาร์อาทิตย์หาหน่อไม้หากระปูหากุจิโร่
อืม มามา
อันบ่คือหมู่แบบมาพ้อกันตอนใหญ่เด้มันคนละแบบอีก
แม่น แม่น
ความลึกซึ้งความผูกพันมันสิเยอะกว่ากัน
เล่นน้ำกันละข่อยอีอ้นมัน
แม่น แม่น บ่ง่ายๆก็เป็นคนบ้านเดียวกันพี่น้อง เสี่ยวฮักเสี่ยวแพง
สด
ไปมานี่มาบ่มารอบนี้เปลี่ยนชมอะไรพี่น้อง มีทั้งแนวตั้งมีแนวนั่งอย่างดีเลย
ปล่อยนี่ละฮะ
กุลสตรีของแท้เลยมันเนาะมินเนาะ
เอาเฮ้ยมึงขีดใส่นี่
อืม
มามาพี่น้องมามา
อืม
ขีดใส่โขก
น้องมินนี่เรา เจ้าของตัวกินบ่ได้พี่น้องมันธรรมดาเด้น้องสาวเนี่ย
เจ๊เจ๊
<laughs> เก้ตัวกินบ่ได้พี่น้อง ผิวขาวเบิ่งข้างข่อยนึง
นี่ละมันดำ
แม่นบ่
ตะกี้แฮะอ้าวป๊าด
เออ
แต่เม็ดเข่าเม็ดเข่าไปตั้งแต่แบบนั้น
เพิ่นผู้ดีผู้งามเด้นางมิน
แต่มันเป็นสาวนะผู้งามก็ยังไง
อืม
ตอนเพิ่นเรียนนะ
ผิวเราขาว
นี่ละดำ
อ่า บ่จ่อยบ่อ้วนอวบอันพอดีเนาะมินเนาะ
หกสิบสองโล
<laughs> เนี่ยพอดีเนาะมันบางที่อากาศเนี่ยเขามีลูกมันเฮ็ดให้เขาอ้วนก็คือกันเด้ มีส่วนเกี่ยว เอาถ้ามีกะสิปิ้งน่ะเตรียมไว้แล้วพี่น้อง อันนี้จะสิย่างบ่มันนี่
แมนสิมักย่างเลยนี่
เออจะคือว่าท่านั่นเขียวๆอ่ะบีน่ะ
เออทาจังทา
อืม น้องก็ซอยหัวยิงไข่พี่น้องตักไฟ จะทำยังไงหมด
ตำกระเทียมตำตะไคร้
ตำกระเทียมหัวยิงไข่
สิมักเป็ด
เพิ่นสิมักเป็ดเพิ่นพี่น้อง นางมินเป็นคนซอย
ซอยกันยังบ่เลยอีก
<laughs> เสียพานเฮ็ดเวียดแปลงนำพี่น้อง
หันกับบ่ฟ้าวเนาะ
บ่แล้ว
เออ
คอยเฮ็ดนะเจ้าจะฟ้าวจังได
เออ เข้าไปใส่
ไปเรื่อย
กินแต่เฮา
แต่ได้อยู่เมื่อคืนนี่บ่ได้มาหาจุเพิ่น
อืม
โอ้โห
มวนเมื่อคืนนี่ม่วนขนาด
เบิ่งมือเห็นอู้สิม่วนหลายคนว่ะ
อืมม่วน
เออหอมไหม
เสียดายเด้เขาก็
เครื่องเทศเพิ่นน่ะ
ม่วนเลยเฮ้ย
มันรสดีป่ะนะ
ไปใส่หลายจังสิเค็ม
อืม
เค็มดอก
ย่างแซ่บกว่ามันเป็ดนี่นะ
ฝาไทยเนี่ยบ่เค็ม ใส่แทบมันนัวเลยฝาไทย ทำรสดีเลยยอม
แป้งนัวก็แบบเม็ดใหญ่ๆเลย อันนี้นะ แบบเม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่ผัดนัวได้เม็ดน้อยผัดเค็มได้
อืม เอา
เป็นจังซั่นได้เดี๋ยวนี้ได้
แม่นบ่ล่ะ
อ่าลองมั้ย
อืมเอาพี่น้องเอา อันนั้นแป้งนัวนี่ได้สวมน้องมิ้นเด้อพี่น้องว่าเม็ดใหญ่น่ะนัวเม็ดน้อยน่ะเข้มพี่น้อง
เม็ดใหญ่นัว อืม
เอา
ใส่หลายไปอยากเค็ม
วันนี้ก็ใส่เม็ดกี้แล้วใส่เกลือโอ้เทิงเกลือเทิงอันนี้ระวังนะแม่ <laughs> มันเข้มแต่ว่าคันหิวมานี่มันบ่จะเข้มนี่มิน
เบิด
อิ่มคือเก่าหมดคือเก่า
แยะ
เออนี่พี่น้องมันสิมาปิ้งใส่ อัน นั่นนั่นนั่นนี่ยังก็ได้เตาย่างดีเลยเตาเพิ่นนะผ่านมาชีวิตขายอยู่นั่นงานหน้าวัด มาบัดนี้ อืมเต็มหีบเลยเนาะ <laughs> หีบเพิ่นก็ได้เนาะ ปิ้งหมดโตก็ได้หีบเป็นใหญ่พี่น้อง ชาบีแล้วบ่แม่
เลยตับบ่ไว้ให้ลูกบ่
บ่ว่าลูกเองบ่กินตับ
โอ้ย บ่กินหยังจักอันดอกมี
กินแต่ปลา
ลูกกัน กินแต่ปลากับไข่
อืม
อันจังซี่นี่ลองไปป้อนเพิ่น
บ่เอาเลยเนื้อเป็ดนี่ก็บ่กินเลยเนี่ย
อืม กินได้แต่หนังไก่
กินไก่ไก่กินอยู่
หนังไก่น่ะกินอยู่
กินแต่หนังไก่ค่ะ
เออแต่แซ่บบ่พี่น้อง ฮาโต จักหน่อยมาสีออกมานี่กินโอ้คันมันกินผ่านไปได้พี่น้องก็ยอม ลองเตาเลยพี่น้อง มีมีอยู่นำกัน
ตะมด
สามคนพี่น้องสี่กับบ่าวเพชรตากล้อง
นี่เอามาสิ เอาสิยากัน
ไม่หยังคือหยัง
เฝ้าย่างปานมาคนถานั่งเป็นสิบเลยพี่น้องเอ้ย
นี่เอาคน
คือว่าแล้วมันเดึกแล้วเนาะ อันนั้นซอยข้างในวะล่ะ
นั่นแหละ
เอาเฮาสิเฮ็ดเลือดแปลงแต่ว่า เฮาสิเฮ็ดจั่งใดล่ะแบบ คือบ่เห็นมีต้มอิหยังเลย อ๋อ
อ๋อสิมีต้มแต่จังได้เลือดแป้ง
อันนั้นว่าปิ้งเอานะไปหั่นน่ะหวานสิ้นนะ
อันนี้ขัวเอา
ตัวเอา
คั่วเอาเนาะเออ
แค่อยากเห็ดแซ่บๆก็ต้มน้ำซุปใส่หัวสิงไข่ไว้ขี้หูดแล้วก็ป้าให้มันเย็น
เอ อ มันบ่คือจั่งอัน
อืม อันนั้นบกข้าวนะคะแซ่บเลยค่ะ
อืม
คือแบบ
เอาพี่น้อง ซอยกันคนละเตาพี่น้องไงมันหลาย ใกล้สุกแล้วครับ
บ่แล้วหากันย่าง
บ่ได้กินตี
ย่างมันต้องใจเย็นๆได้ย่างเป็ดเนี่ยเป็นชั่วโมงเลย
ตีสามพี่น้องที่มีคนมากินนำบ่น้อบ่ได้เนาะ
อืมแล้วเราแต่กินแต่เฮา
อืม
เนาะแม่
อ๋อ ก็สิมีแต่พี่น้องอยู่เมืองนอกเนาะอันนี้นอนเนาะ
อืม
มันเป็นกลางเว้นเด้ โอ้ยหัวหาเขียวมันลือเลย แซ่บไหม นั่งมีเหล้ากินเอาจังนี่ดีพี่น้องเอ้ยโอ้แต่ว่าอันนี้เวลาตัวสิคั่วนะ
ตัวนี้สิขัว
อ๋อเครื่องใน
แม่
อันนี้ซอย ตะไคร้พี่น้องเอ้ย
ตะไคร้
จุดลาบเพิ่นนั่นล่ะ เออได้หลายนะมินเนาะ
หลายเติบได้
เจ้าก็ อันนี้มันง่ายสุดเนาะใส่ไม้พริก น้ำลายแตกว่ะพี่น้อง หอม เอาพี่น้อง อันนี้น้องสาวกำลังคั่วเทมิน
มามาพี่น้อง
เอาบาน
ขัวเป็ด
คั่ว
เห็ดเลือดแปลง
อันนี้เฮาสิคั่วให้เลือดแปลงเนาะ
กับสิแบ่งเห็ดลาบหน่อยหนึ่ง
เอ่อ ก็ใส่อิหยังในหลายอยู่ในขัวน่ะ
อันนี้ข่อยขยำขยำมานะโหตะไคร้ใส่น้ำมันจะหอม
เอ
แล้วก็ใส่ชูรสหน่อยหนึ่ง
อ เพิ่มความหอมเนาะ
แม่นเวลาขัวเราก็เลือกออก
โอ
บ่เป็นหยัง้ใส่หมดเลยก็ได้ตะไคร้กินดิบก็แซ่บ
ยใส่ฟืนนะนี่พี่น้อง ตายแล้ว
เป็นสมุนไพรอีก
อืม อืมเอาที่ได้กินฝีมือน้องพอดีมื้อนี้เนาะพี่น้อง
อืม
เลือดแปลงตัวเฮ็ดเลือดแปลงเองเลยบ่ล่ะคือจังได
เห็ดเป็นเห็ด
เอ
ทำไมอะไรเห็ดไผสิเห็ด
เป็น
อเอาเอาเอาเฮ็ดเองเลยพี่น้องอันของน้องม่อนในตีสามหมดแล้วเนาะ
อืมไฟมันบ่กล้า
<laughs> เพราะมันเป็นน้ำเต่าอะแม่
เป็นน้ำเตา
มันมันมันอุดอู้เนาะมันบ่มีลมบ่มีหยังแม่พี่น้องเอ้ย
แม่น
มันบ่คือเต่าธรรมดาเนาะมินเนาะ
มันก็แห้งอยู่เลยเสี่ยว
อืม
มาพี่น้องบัดนี้
เฮาเสียนะเห็ดเลือดแป้ง
โอ้ยนี่มันแดงธรรมดาดอกมันคักไงมันมื้อใดก็พากินแต่เลือดน้ำมันก็ได้
สี่
เมื่อคืนนี้เลือดห่านมื้อนี้เลือดเป็ดพี่น้อง อันนี้คือ สูตรจังไดล่ะของเจ้านี่น้ำเปล่าเท่าใดน้ำปลาจังได
กองเอาหนึ่งต่อสอง
อ๋อ อืมผสมน้ำซุปมันเนาะล่ะเนาะ โอ้ยพี่น้องว่า เสียงมาเอาบอกพี่น้องน้ำด้วยพี่น้องนี่จึงรู้จักสูตรเดียวนะ
อืมน้ำบ่พอ
บ่
หนึ่งต่อหนึ่งเลยเอ้า
อืมเอาเอาไปรวด
อืมหนึ่งต่อหนึ่งเลยได้นี่
กาม กามว่ากามคนที่กินต้องมันเดือดกันแล้วล่ะ
อืม
ตกตู้แบบ
อืม
ปกติหาหนึ่งต่อสองอยู่เจ้า แต่น้ำ
อื
เดี๋ยวแหละ
น้ำต้มเฮา
ม
เอา
บ่พอก็เลยหนึ่งต่อหนึ่งเลย
เอาตัวนั่นเลย
เอ อ
ตัวหนังมามึงเจ็บแล้ว
อืมพี่น้องอันนี้เลือด
มารถไอเด็ด
ต่อไปยังเดี๋ยวนี้
แปลงเป็ดบ้านหล่นเลย
ไอเด็ดเอามาดูมันรถนี่
อืม
ว่าบ่อยากก็
เอาจานเจ้ามา
เลือดแปลงเป็ด
เจ็บแขว
เอาจานเจ้ามา อันนี้หนึ่งต่อหนึ่งแล้วก็เห็ด
อืมอ่าทางนี้กับแม่ไม่ได้ม่อนม่อนไม่เอาได้ลานี่น้องเจ้านี่อย่าลืมด้วยนี่
กลายเป็นเลือดลายมันเลย
เอาสร้างมันนะ
เลือดลายน้ำหน่อยแห้งแข็งไว้นะวะเดช
อื ม
อืม
อืมอ้าวพี่น้องบัดนี้เรียบร้อย
มาพี่น้องสวัสดีค่ะ สบายดีสวัสดี มากินน้ำกัน กินมาเลย
อืม
กับซุปเปอร์ซุปคุกกะปิจะโดนแล้ว
มันสลิง
เวลาจะไปกินบ่
โอ้
มาแม่เอาล่ะ
ย
อืมเป็ดตัวไงให้เราบ่มีคนกินน้ำ
เอ้ามันจะกินน้ำมันจะกินเด็ดได้สะ
เดี๋ยวเราเจ็บแขว
มานะแม่มานั่งเลยน้ำกันนะ
โอ้ยเนาะเจ็บแขวเนาะป้าซ้อนหอยมือเจ็บแขวงานนี้มันว่าบ่กินแน่
มาหน้าหาหากระตื่นก็แห้งอ่ะเขางามแล้วที่นอนค่ะ
อืมโอ้ยจะตื่นพี่ช่างหนูเอ้ย
ปิ่งเป็ดตัวบ้านแม่งเจอ
ห่วยอึกสะอื้นได้
แบบแล้วคุณเห็น
โอ้นั่นเจ็บจังน่ะเนื้อกุ้ยเด้เนาะ
เป็นยังต้องกินกับกะปิมันเข้ากันเนาะ
โอ้ยว่าเฮ้ย
อาศัยกันมาเพชรได้เสียว
เจ็บแขวแท้เด้
แก่ข้าวเด้
อ้าวโห
บอก
อืม
พอเรียกกินไป
ไม่เคยมันกำลังสิกาม
อืมบ่ได้ข้าว
แล้วเราก็เห็ดคือกันละฮะ
อืม
มันจืดยัง
เขาเอิ้นเห็ดนะแป๊บเดียวมันเทลงกาบเลยนะของมันเห็ดอ่ะ
อืมเห็ดน้อย
ป้าน้อยจากได้ห่านเมื่อคืนนี่
อืมลายถา
กะถูก
เอาผัดถาเห็ดถาเดียวผัดเลือดเป็ดเลือดร้ายมันนี่ครับบ่อยากบ่อยากป้ามันจะได้โลลงเลย
อืม อืม
กินแล้วมันค่าแขวปวดแขวไปสู
อันจะว่ายังอยู่หันจะคือบ่มากินเลยล่ะ
แล้วบ่อยาก
ค่าแขวปวดแขวอะไรนะ
มาแม่
มันเจ็บแขวบ่
หมอ
มันเข้าโก้นแขวเอากูก็เมี่ยงมันเบิ่งเลยเนาะร้านสีชำระนี่โอ้ยกินกันเนาะอืม
แซ่บๆพี่น้องปิ้งเป็ดมาไหม
อืม
มันต้น
มากินน้ำกันพี่น้องเอ้ยกินอยู่สองคนเสี่ยวเขา
ต้องแซ่บบ่ ของเจียว
เขาบอกกินเนาะคนน่ะเนาะเออเด็กก็เมื่อแหละ
คนนั้นง่าย เออกำลังเตรียมเนี่ย
บ่กินเหล้าวะ บอกบ่มีหมู่กินเหล้าแล้วบ่พอเรา
เฮ็ดอันเพลงเก่งดีเลย
เออมันเป็นบอกอันนี้ฮะ
เอา
มันเป็นเมียมป้ามบ่ได้ก็หนึ่ง คนดีรักดี
อืม
มันสิเมียมัน
ตะมอน
เมียมันหายแม่มัน
กล้ามล่ะ
อืม
ของมัน
อืม ไอเพชรกล้ามเลยเด้ไอเพชรเอ้ย
ตาเราจะคิดกันตีกันนี่ก็
เนี่ยก็ว่า
กล้ามแล้ว
กินรวดไอ้พักท้องวันนี้กินดิบหลายแล้ว
นั่นนั่นเป็นแม่พญาบอก
กล้ามเราเป็นวุ้นเลยนี่
เออเออกินรส
อืม
ไอ้นางมินสดรส
เอาล่ะออกมาเอาล่ะออกมา
เอาหมดแล้วกินผู้เดียวตะมอนก็บอกกิน
ไปเวลาไปกินคนเจ้า
อืม
กับกินดิบก็มีแต่ข่อยกินผู้เดียวตะมอนก็กินลาบกับปิ้ง
อืม
นั่นเองก็กินน้ำบ่
ยังจอกออกมาเนาะ
โอ้ยเพราะมันตัดมันตันบ่ฮะเมื่อบ่
อืมแล้ว
ไอ้รูดเวลาไปผมเบิ่งคะแนน
เมื่อแล้ว ฮะ
อันเราตัดออกประมาณครึ่งนิ้วโป้งแล้วพี่น้องเลย
ตัดคู่มือเลย
เราตัด
ตัดคู่มือ
ตัดหนัง เสริมสวยตัดหนัง
ตัดคู่มือ
กองอยู่วันครึ่งนิ้วโป้งเนาะ
เปิดไฟโคม
<laughs> เรา บ่เก็บเนาะเราก็ตัดเล่นไปเรื่อยๆแล้วเราเสริมสวยเราพี่น้องเลย แต่ว่าเรามักไปลุยหาปูหาป่าแล้วมันด้านไหม เป็นหนังด้านแล้วก็มีบอกอันทุ่มด้าน
แม่บอกกินบ่แม่ มาบ่สบาย
ไอ้วะ
ไข่อยู่
อืม ระวังจะได้ลูกนอน แต่คนตายเขาก็เป็นไข่รู้สึกน้อง เป็นไว้
เด็กเลยนะเฮ้ย ทำมานั่งตาเปียกกินอยู่นี่เนาะ
สิบโมงไป
อืม เห็นแต่โดนๆเนาะ เอาไปสวยกันที่งานแล้ว
บ่ขอนอนละ
บ่นอนในได้เฮ้ยตั้งแต่เมื่อวาน เมาบ่รู้เรื่อง
อืมเรามากินแล้ว
เมาแท้เมาว่ามื้อนี้ก็เบิดมื้อ อยู่ลาวบัดเหล้าบัดแห้งถือ
อืม
ขวดละสิบบาท
อืม
กิน กินแท้กินว่า กินจนบ่รู้เรื่องความคน
ไม่รู้เนาะเราติด
อืมแล้วติ ก็เลยบอกเราบ่ต้องเฮ็ดให้เรานอนซะให้เราพักผ่อน
อืม
ต้องเฮ็ดหยังเรานอนโลดบอกเพิ่น หาพักผ่อน มันแห้งเมื่อคืนนี่ตีสองครึ่ง
อืม ตักเลยได้
อืม อีอ้นก็จนอีแม่ไหลเมื่อ จากเมื่อ
อืม
เมื่อแม่ชูนะลูกน้อยแล้วอะ
อืม
เบียร์ยังบ่เบิดมันวะเนาะสิทายเบียร์เบิดยังเมื่อแล้วบอก มันเด็กแหละ
เดี๋ยวว่ามันของไอ้แม่มันที่ได้ ตอนนี้ให้เพิ่น
อืม
เอาคำขึ้นนี่ไว้ทำนี้เอาล่ะเนาะ
อืม
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อทิปหน่อย <laughs> ก่อนไว้คลิปหน้าครับ
<laughs> สวัสดีจ้า